นี่คือแอปที่ได้จริงนะครับ คือผมแค่ลองไปเล่นๆแล้วก็มันได้จริงนะ ผมก็ถอนไปแล้วนะ ผมถอนไป5 บาท ผมใช้ไปแล้ว4 บาทนะ ดูใน True Money ของผมนะ เหลือ1 บาทกว่าๆคือมันได้จริงๆอ่ะ นะ แนะนำเลย ชื่อแอปว่า Cashzine เดี๋ยวทิ้ง ลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ กับ True Money ด้วย โอเค ก็วิธีการ รับเหรียญนะคะ ก็คือ ก็ทำกิจกรรมนะ นี่ทำกิจกรรมตามนี้นะฮะ ผมยังได้ไม่ครบหรอก นี่ นะ แล้วก็อ่าน ข่าวไปอย่างนี้นะฮะ กดเข้าไปตรงข่าวแล้วก็อ่าน ไม่ต้องอ่านก็ได้ฮะ เลื่อนไปเรื่อยๆเฉยๆก็ได้ รอจนกว่านี้จะเต็มนะฮะ ถ้านี้เต็มคุณก็จะได้รับ 20 เหรียญฟรี นะ <laughs> easy ใช่ไหมล่ะ ก็รอไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะ แต่แอปนี้มันจะรู้นะว่าคุณอ่านหรือไม่อ่าน ดู ถ้าหยุดนิ่งไป อย่างนี้ แล้วแบบ คุณแบบ <laughs> ก็เรียกว่าอะไรอะ แบบ คือข้อความมันสั้นนิดเดียวแล้วหยุดไปนาน อะไรเงี้ย ไอ้ตรงนี้มันก็จะหยุดเลยนะฮะ บางครั้ง นี่หยุดแล้วเห็นไหม หยุดเลย หยุดเลยเห็นไหม ก็ให้เราเลื่อนไปอย่างนี้นะ มันก็จะเต็ม ปุ๊บ นี่ก็จะได้รับ 20 เหรียญเพิ่มนะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็น ของพวกนี้นะ นี่เรียบร้อย ผมก็จะถอนเงินให้ดูเลยนะฮะ cash out กด cash out ก็จะมีโฆษณามาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ กดทิ้งเลย แล้ว ก็ถอนไปนะฮะ นี่ฮะ โอเค คุณต้องเชิญเพื่อนก่อนนะครับ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคุณต้องเชิญเพื่อนก่อนถึงจะได้นะฮะ ถึงจะถอนได้ผมลืม ส่วนแอป PayPal เนี่ยก็ สูงสุดอยู่ที่200เลยฮะถอนได้สูงสุด แต่อันนี้ได้500นะ1 ล้านกว่าเหรียญเลย นะ อันนี้500,000เหรียญได้แค่200เอง โอ้โหอันนี้ได้ 1,000 เลยนะ2,500,000นะ เยอะมากๆเลย คุณก็อ่านไปนะฮะว่าแบบ ว่าจะถอนได้ยังไงนะ อย่าง อัน1 บาทเนี่ยคุณสามารถถอน เงินได้อย่างต่อเนื่อง ใน5 วันตั้งแต่ วันที่ 26 เมษายน ถึง 30 เมษายน 2021 นะฮะ ก็คือตอนนี้ถอนต่อเนื่องไม่ได้แล้วนะฮะ กดเงินสด1 บาทชวนสมาชิกในครอบครัว1 คนให้ช่วงวันหยุดนะก็คือเอาเงินให้เพื่อนนะฮะ หรือว่าคนในครอบครัวได้อันนี้ก็คือโปรโมชั่นนะค่าบริการ0 บาท นะ จะใช้ 2,500 เหรียญนะฮะ 2,500 เหรียญเท่ากับ1 บาทนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมี ประมาณ 4นี่กี่บาทวะ10 เหรียญ ผมมี 1.716 บาทนะฮะ ก็ มีหลายอย่างให้เลือกนะฮะ ผมจะบอกอย่างนึงนะว่าคุณสามารถใส่โค้ดของเพื่อนเพื่อได้รับ 8,000 คะแนนฟรีด้วยนะฮะ ผมจะเอาโค้ดนี้ไว้นะฮะ โค้ดนี้ แล้วก็ ใส่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ใส่ไป ตามนี้เลยนะฮะ ของผมนะ เดี๋ยวคัดลอกแป๊บ นี่ฮะ ใส่ไปประมาณนี้เลยนะ แต่ผมไม่สามารถเชิญตัวเองได้นะครับ จะสามารถรับ 8,000 เหรียญได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย